สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้าแน่นอนนะคะพี่สาวกลับมาในรอบ จำไม่ได้ว่ากี่วันวะแต่แบบน่าจะเป็นวีคอยู่มั้ง ก็นะคะเมื่อวาน เหมือนได้เห็นแวบๆซึ่งเขาปล่อยมาแล้วจริงๆมึงก็คือการ comeback ในรอบกี่เดือนวะ พี่จำไม่ได้อะแต่แบบนะคะก็คือลูกสาวกวางยาของพี่นะคะกับ aespa เย้ มือคือเห็นแบบรูปปล่อยแต่ละเซตมานี่คือแบบกูอึ้งอะกับความสวยของน้องอะมึงอันนี้มันแบบ มันสวยจึงเกินมันเวอร์เกินแน่นอนนะคะว่าพี่สาวก็ไม่ได้ดู spoil teaser อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนาะ <laughs> ซึ่งนะคะครั้งนี้ของ aespa นะคะเป็นการกลับมาในมินิอัลบั้มชุดที่4แล้วมึงแบบ เราอยู่กับน้องมาตั้งแต่แบบ มันแม่มบ้านมึงนึกออกไหม มันแป๊บเดียวเองอะมันแป๊บเดียวแบบ อัลบั้มชุดที่4แล้วมินิอัลบั้มชุดที่4แล้วอะซึ่งอัลบั้มนี้นะคะมีชื่อว่า Drama นั่นเอง จะประกอบไปด้วย6เพลงนะคะในอัลบั้มนี้ ก็เหมือนเพลง Drama นี้ก็จะเป็นเพลง title เลยเนาะ กูมันดราม่าจริงป่ะเป็น ballad หรือเปล่าอะนี่เดา ซึ่งก็ปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนะแต่พี่สาวเพิ่งว่างในวันนี้นะจ๊ะก็เลยจะมา react เนาะซึ่งไอเพลง Drama ซึ่งเป็นเพลง title ของ comeback รอบนี้นะคะจะเป็นเพลงแนวฮิปฮอปแดนซ์ที่มีความโดดเด่นตรงเสียงกลองอันหนักหน่วงอีกแล้วว่ะเสียงกลองอีกแล้ว และ synth bass ที่ทันสมัยเนื้อเพลงถ่ายทอดทัศนคติที่เปี่ยมล้นไปด้วยความมั่นใจว่าทุกเรื่องราวเริ่มต้นที่ฉันเตรียมพบกับเสน่ห์ที่ทรงพลังมากขึ้นของ aespa วัสันทรงพลังได้มากกว่านี้อีกเหรอนี่ก็แบบสุดแล้วนะ ตื่นเต้นก็เดี๋ยว จะไปดูกันนะจ๊ะว่ามันเป็นยังไง อ๋ออันนี้แบบในข้อมูลอุ้ยมันดีจังเลยอ่ะมันบอก มองไม่เห็นหรอกมันบอกแนวเพลงทุกเพลงอ่ะอีเวนแล้วทำไมวงอื่นมึงไม่ทำแบบนี้บ้างวะอันนี้แบบ มันบอกแนวเพลงทุกเพลงเลยอ่ะ เอา เดี๋ยวเธอมึงโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูในส่วนของมิวสิกวิดีโอเพลง Drama นะจ๊ะปล่อยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ1วันผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่24ล้านบวก กูคาดหวังแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะมันทุกคนคงดูแล้วล่ะเนาะแต่แบบ กูมั่นใจว่ามันต้อง mass นะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ3 2 1ไป ฉันเปิดถูกไหม อุ้ยมึง อุ้ย นกนาวลูกแม่ ว้าว ว้าว มึง อุ้ยน้องหนาวน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหคาริน่าโอ้โห สวยไฟลุก One two it's time to go โอ้ โอ้โห มึง ชุดคาริน่าคือแบบ อุ้ยอุ้ยมึงขนลุก อุ้ยเพลง อุ้ยชีหนิง อุ้ยจีเซลจีเซลลูกแม่ โอ้โห ดาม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 า แมสยังไงก็แมสมึงโอ้โหจีเซล อุ้ยมึง น้องนาว โอ้โห โอ้โหหนิงหนิง เกินไปไหม โอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ้ยมึง โอ้โห มึง ไอเชี่ย โอ้ my god โอ้ my god อ่า โอ้โหหนิงหนิงลูกแม่ โอ้ย มึงกูหยุดโฟกัสวินเทอร์ไม่ได้ อือหือ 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 โอ้โห โอ้ โอ้ย อุ้ย มึงขนลุกถ้า อุ้ย โอ้โห ลูกสาวโอ้โหมึงโอ้โห มา โอ้โหกู เอาแค่สีชุดก่อนกูโคตรจะ contrast กับน้องเลยไอ้เชี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าแบบไม่ได้ดูเลยไม่รู้เลยว่าแบบเขามาในธีมสีแดงดำอะมึงคือแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าเขาวาง แผนยังไงหรือเปล่าอะแต่แบบ ถ้ามันจะมา way เนี้ยมึงนึกออกไหมมันควรจะได้ปล่อยในช่วงแบบ week วันฮาโลวีนพอดีอะมันดูไอ้เชี่ย sound มันหลอนมันเป็นแบบ ลึกลับลึกลับแปลกๆบอกไม่ถูกอะมันไม่ใช่มาแบบ next level แบบ sound beat ตืดๆอะไรอย่างนั้นนะอันนี้มันเป็นแบบ บอกไม่ถูกไอ้เชี่ยนั่นแหละอย่างที่อ่านไปตามข้างต้นนะคะจาก SM2 ที่บอกว่าเพลงนี้มันเป็นแนวแบบอย่างนั้นเน้นเสียงกลองเน้นเสียงอะไรกูไม่ได้โฟกัสเสียงดนตรีเลยเพราะว่าเสียงนักร้องสี่สาวของเรามันแบบ มันดึงดูดอะมึงนึกออกไหมแบบเชี่ยคาริน่านี่คือแบบสุดแล้วหนูเป็นได้ทุกเขาเรียกอะไรทุกลายเลยลูกจะร้องเล่นเต้นหรือว่าเป็น center เป็น visual เป็นแม่งทุกอย่างสุดยอดสุดยอดแต่ ก็จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเพื่อนสาวของเขานะคะจีเซลคือแบบ มึงจาก comeback ที่แล้วอะเพลงอะไรวะ ที่ไม่ใช่เพลง Better Thing อะหรืออะไรสักอย่างจำชื่อเพลงผิดหรือเปล่าขอโทษนะ เพลงอะไรวะ เชี่ยลืมอะสวดสวดสวดหรอหรือเปล่าไม่แน่ใจอะแต่แบบ กูว่านั้นเขาสวยแล้วนะจีเซลอะสวยแบบอ๋อไม่ใช่มันเป็นเพลงที่แบบสด spicy กูว่าอันนั้นแบบสุดแล้วนะ มานี้แบบจีเซลหนูลูกหนูแบบ หนูสวยหนูจะสวยได้ถึงอีกขั้นไหนคะคือแบบ costume มันส่งแล้วหุ่นน้องมันแบบว้าวซ่ามากแบบมันดูแบบ กูไม่ได้โฟกัสท่อนล่างเนาะแต่แบบเราเห็นท่อนบนเพราะมันจะ close up ท่อนบนมาสักส่วนใหญ่มันเป็นเกาะอกสีดำอะมึงแบบแต่ทำไมมันใส่แล้วมันเปรี้ยวเยี่ยวราดได้ขนาดนั้นลูกฉันงงแล้วก็มาถึงชีน้องหนิงของฉันสองหนิงของพี่คือแบบหนิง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 คือแบบ กูเข้าใจแล้วคำว่าหนิงหนิงไม่ใช่ชื่อแต่มันคือจริตนะแบบ เฮ้ย น้องแบบ โตเต็มวัยจริงๆลูกแบบหนูเป็นสาวแล้วอะมึงแล้วที่แบบดึงดูดสายตาฉันที่สุดนะคะในการ comeback รอบนี้ก็คือน้องวินเทอร์นะคะน้องหนาวคือมึง วินเทอร์คือแบบนี่แหละมันเป็น concept ที่ถูกต้องอันนี้แบบความชอบส่วนตัวนะฉันชอบผู้หญิงผมยาวแต่ไม่ใช่ว่าผมสั้นแล้วน้องไม่ดีมันก็ดีมันก็คนละ way คนละแบบเนาะแต่แบบกู bias ผู้หญิงผมยาวอ่ะอย่างเปิดมาวงนี้คนแรกที่กู bias เลยคือคารีน่าแต่แบบกูปักคารีน่ามาตั้ง3 4 5 6 comeback ที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อ กู main พี่หน้าแต่แบบ มึงอันนี้แบบ มันถูกต้องที่สุดหน้าม้าผมแดง แดงหรือเปล่าไม่แน่ใจแดงแต่มึงแดง ginger อะแดง ginger ไหมวะหรือเชอรี่วะ เรียกไม่ถูกแต่แบบมันถูกต้องมันแบบนี้มันต้องแบบนี้น้องหนาวต้องผมยาวมึงแบบ makeup ดีมากดีจนไม่รู้จะอวยยังไงแล้วจริงๆนะจุดๆนี้นะคะคือแบบโอ้ดีใจกับน้องๆที่แบบได้ทำงานกับทีมงานที่ ถูกต้องคู่ควรควรค่าแก่การ ให้เขามา สร้างศิลปะบนใบหน้าของเราแล้วแบบมันสวยอะมึงสวยแบบ โอ้ อยากเกิดรุ่นน้องจังเลย <laughs> คือท่าเต้น ไอ้เชี่ยก็ไม่ค่อยได้โฟกัสอะเพราะว่ากูโฟกัสแต่หน้าเขาจริงๆมึงแบบ inner สายตรงสายตาคือแบบ แต่ท่อนฮุกแม่งติดหูแน่นอน คือ ยังไงก็ติดหูกูว่า mass แล้วมันก็ต้องมีแบบ stage แล้วเนาะเพราะว่าวันนี้มันวันเสาร์แล้ว ซึ่งพี่สาวก็อยาก react แต่พี่สาวกลัวคลิปปิวนะคะแบบ นะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามดูไปหวีดคนเดียวก็ได้แต่คือแบบมุ้ยอันนี้แม่ มึง มันเป็นแบบ costume คือเอาด้วยเรื่องสีก่อนมันสีคลาสสิกเลยนะแดงดำดำแดงอะมึงแต่แบบ กูก็ไม่อยากจะเชื่อว่า มันเป็นคำว่าน้อยแต่มากที่แท้ true นะอันนี้แบบจริงๆคือ costume มันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นอะมันไม่ได้แบบไม่ได้สวยเหมือนตอน Dream Come True อ่ะอันนั้นน่ะสวยสับแบบสวยสัตว์อันนั้นน่ะยอมรับแต่อันนี้แบบ เขาก็ทำให้มันอยู่กับ ตรงกับ character ของสี่คนน่ะ กูชอบเซตนั้นนั่นแหละไอเซตที่แบบน้องใส่ชุดดำอ่ะที่เป็นแบบที่บอกอ่ะที่จีเซลใส่เกาะอกสีดำแล้วแบบ <sighs> กูอยากเกิดรุ่นน้องอ่ะทำแค่นี้ มันเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกขนลุกได้ ในแต่ละ part เลยอ่ะแบบจะ part ท่อน bridge part ท่อน hook part ก่อน hook หรือ part แบบ intro อะไรไม่รู้อ่ะแต่แบบมันขนลุกในหนึ่งคือด้วย sound สองคือด้วยเนื้อเพลงนะคะที่มันแบบดัมมามามาอะไรอย่างเงี้ยมัน sound หลอนหูอ่ะมึงแบบเรามาเห็นแบบ performance บ้างเนาะใน MV แบบกูว่ามันต้องดีมากๆแน่ๆเลยอ่ะแบบ stage อ่ะ เก่งมากลูกสาวแบบ เห็นมาตั้งแต่แบบ ย่อเขย่งมันแม่มบ้านั่นแหละลูกแต่ตอนนี้แบบ น้องสวยสับสับแบบสับจริงๆสับแบบสับให้ขาดเลยชับชับชับจริงๆแต่ก็จะไม่สามารถวิเคราะห์ MV ได้นะคะเพราะว่าพี่สาวโง่นะคะไม่สามารถปฏิปต่อเรื่องราวได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่แบบอันนี้เราจะมาดูทักษะต่างๆ inner การแสดงการใช้สีหน้าอะไรอย่างเงี้ยความสวยที่มันทวีคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในทุก comeback เลยอ่ะอันนี้แบบ กูปรบมือเลยปรบมือให้ทั้งตัวน้องนะคะที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีแล้วก็ปรบมือให้ทั้งทีมงานด้วยที่แบบว่ารังสรรค์ศิลปะศิลป์อะไรบนหน้าบน costume ใดๆแบบสุดยอดมันทำให้แบบมันน่าดู คือมันเป็นเพลงที่ต้องดู MV ไปด้วยจริงๆอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะเพราะว่าแบบมันสนุกมึง ก็นั่นแหละค่ะนี่คือดราม่านะคะ by aespa นะจ๊ะปล่อยมาแล้ว1วันถ้วนเนาะตอนนี้ก็ที่บอกไปข้างต้นมัน24ล้านโวบวกแล้วแหละนี่ติดในเพลงมาแรงอันดับที่3ด้วยมึงคือแบบ สุดยอดสุดยอด ก็นั่นแหละจ้ะ อย่าลืมไปสตรีมมิ่งทุกช่องทางให้กับสาวๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่สาวคนนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใคร มาคอมเมนต์คุยกันบ้างก็ได้ พี่ <laughs> เหงา พี่แซวเหงานะ มาคอมเมนต์ว่าแบบ comeback นี้หนูให้ใครกันบ้างจะลูกเลยในส่วนตัวของพี่นั้นคือแบบกูเทใจให้น้องวินเทอร์เลยคือแบบเชี่ยสวยมากสวยมากแบบ มันดึงสายตากูได้เลยอะแบบยืนสี่แต่กูเห็นหนึ่งอะกูเห็นแค่เขาคนเดียวอะไม่ต้องเป็น center กูก็เห็นน้องอะแบบ สุดยอดน้องหนาว <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย